กราบสวัสดีครับผมเช่นเคยนะครับ ตัวตึงบอลเต็งนะครับ แล้วก็สำหรับโปรแกรมคอในทางฟุตบอลนะครับผมคือวันพุธที่ 26 มีนาคมปี 2568 นะฮะค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะครับ แล้วก็จะค่อนข้างที่จะแปลกตาอีกด้วยนะครับ โดย8คู่ที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะอยู่ในรายการของลีกไทยนะครับเจลีกครับเยอรมันรีจินอลลีกเหนือ แล้วก็อุรุกวัยดิวิชั่น1นะฮะเดี๋ยวคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของลำพูนนะฮะเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์และคู่ที่ 2 ก็จะเป็นหน้าของคาร์เตอร์เลอร์โตยาม่าเปิดบ้านเจอกับทางหน้าของ JEF United และคู่ที่ 3 โอริยาอาริยาเปิดบ้านเจอกับทางหน้าของอิวากิ FC นะครับและคู่ที่ 4 โอซาก้า FC เปิดบ้านเจอกับทางด้านของจูบิโรอิวาตะส่วนทางด้านของคู่ที่ 5 นะครับก็จะเป็นหน้าของสปอร์ติ้งมอนเตวิเดโอเปิดบ้านเจอกับริเวอร์เพลทและคู่ที่ 6 นะครับก็จะเป็นหน้าของลิเวอร์พูลมอนเตดิโอเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเนซิอองเนลนะครับส่วนทางด้านของคู่ที่ 7 ก็จะเป็นหน้าของพลาซ่าโคลิเนียเปิดบ้านเจอกับบอสตันริเวอร์และคู่สุดท้ายคู่ที่ 8 นะครับก็จะเป็นทางด้านของซังพาวลี2นะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของฮาเวลเซ่ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงแค่1คู่เองนะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของคู่แรกนะครับผมลิเวอร์พูลวอริเออร์เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเวลา6โมงเย็นนะครับสามารถร่วมทายสกอร์ได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมแคปหลักฐานส่งไปที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา5โมงเย็นนะฮะในแอปตัว L สีเขียว CK555 หรือว่า CK ตอง5เลยครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเรียบร้อยเลยนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอเลยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดทายถูกนะครับก็สามารถมารับใบแดงไปใช้ฟรีๆได้เลยนะครับคนละ5ใบแดงหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะผมขอฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะฮะในสื่อของลีกไทยนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเวลา6โมงเย็นนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะไปทางด้านของบุรีรัมย์นะฮะต่อที่ 1.25 นะครับผมแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่ 2.75 ณ ปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านลำพูนวอริเออร์นะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 10เลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้งชนะ 8 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้งยิงได้ 29 เสียไป 31 เก็บไปได้อีก 32 แต้มส่วนทางด้านทีมอย่างบุรีรัมย์นะครับตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะฮะโดยการแข่งไป 24 ครั้งชนะ 18 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งยิงได้ 72 เสียไป 12 เก็บไปได้อีก 58 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้นะครับพวกเขาเจอไปถึง 6 ครั้งเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของบุรีรัมย์นะครับที่สามารถชนะไปได้ถึง 5 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของลำพูนนะฮะที่สามารถบุกไปยันเสมอได้นะครับที่ 1-1 แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ 26 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านลำพูนนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.8 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 4 ครั้งวัดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 10 ครั้ง นัดล่าสุดนะครับ พวกเขาก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของปทุมมานะฮะที่ 1-0 ส่วนทางด้านของบุรีรัมย์นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 6 ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.6 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้งหมดวาไปอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านถล่มทางด้านของนครราชสีมานะครับที่ 5-0 ส่วนผลงานในบ้านของเจ้าบ้านลำพูนวอริเออร์นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งจาก 5 นัดล่าสุดนะครับ โดยจะมีแพ้เมืองทองนะครับที่ 5-1 แล้วก็สามารถชนะทางด้านของนครราชสีมาที่ 3-0 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของทรูแบงคอกไปอีก 1-0 นะครับ แล้วก็ชนะสุโขทัยที่ 1-0 ชนะเชียงรายไปได้อีก 1-0 ส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์นะครับผมผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะประจวบนะครับที่ 2-1 เสมอกับทางด้านของกวางชู FC ไปอีก 2-2 ชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปได้อีก 3-1 นะครับ แล้วก็เสมอกับอุทัยธานีไปอีก 0-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของยะโฮดารุนทับซิมนะครับที่ 1-0 ส่วนหน้าความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ยังไม่มีนะฮะ ยังไงเราติดตามอีกทีนึงนะครับสำหรับภาพรวมของคู่นี้นะทางฝั่งลำพูนถือว่าดูเป็นรองกว่ามากพอสมควรเลยนะครับ โดย 3 นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้นะฮะพวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเล่นนอกบ้านของพวกเขาทั้ง 3 นัดรวดนะฮะ ซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านลำพูนนะฮะวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็ผลงาน 2 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไป 2 นัดรวดเลยนะฮะ ส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์นะฮะ9นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ และแถมนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่เปิดบ้านถล่มทางด้านของนครราชสีมาที่ 5-0 และบวกกับผลงานนอกบ้านของพวกเขานะที่ 7 นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อในหน้าของบุรีรัมย์ครับที่ 1.25 นะครับ ต่อมาในคู่ที่2นะฮะจะไปสู่ของ J League ครับนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของคาร์เตอร์โตยาม่าเปิดบ้านเจอกับทางด้านของ JEF United อิชิฮาวะนะครับในเวลา 5 โมงเย็นนะฮะแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของ JEF นะครับตอนนี้ครึ่งลูก แล้วก็ราคา2นะครับเปลี่ยนออกไปอีก1กิกที่ปอปาส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำให้ที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งนะครับ โดยปัจจุบันนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านคาร์เตอร์โตยาม่านะครับเป็นทีมจากดิวิชั่น 2 แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 6 นะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 6 ครั้งชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ยิงได้ 6 เสียไป 4 เก็บมาได้อีกเพียงแค่ 10 แต้มนะครับส่วนทางฝั่งทีมงาน JEF นะครับผมก็เป็นทีมจากดิวิชั่น 2 เช่นเดียวกันนะครับและแถมตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงอีกด้วยนะฮะโดยการได้แข่งไป 6 ครั้ง แล้วก็สามารถชนะไป 6 นัดรวดยิงได้ 17 เสียไป 5 เก็บมาได้อีก 18 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอเพียงแค่1ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของ JEF นะครับที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ 2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 22 เดือนที่ 2 ปี 2025 นะครับ และถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคาร์เตอร์โตโยม่านะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 5 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 2 เฉลี่ยยิงที่ 4 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของซากันโตซูนะครับที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งทีมอย่าง JEF นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงมือจะจัดเลยนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 7 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 2.1 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 7 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 7 ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของเวนโฟเรนโกฟูนะครับที่ 2-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านคาร์เตเลอร์โตยาม่านะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะสามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอไปอีก 2 ครั้งโดยจะมีชนะทางด้านของวาลาโฮเล่ฮาชิโนะที่ 3-1 เสมอกับทางด้านของโอซาก้า FC ไปอีก 1-1 แล้วก็เสมอกับทางด้านของมัตสึโมโตะยามากะไปอีก 2-2 นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของวินโฟเรนโกฟูไปได้อีก 2-0 แล้วก็ชนะทางด้านของจูบิโรอิวาตะไปได้อีก 3-1 นะครับส่วนทางฝั่งของ JEF นะฮะผลงาน5นัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งโดยจะมีชนะทางด้านของฟูจิเอดะ MY นะครับที่ 3-2 นัดต่อมาก็แพ้มอนเตเดโอยามากาตะไปอีก 4-0 แล้วก็ชนะทางด้านของอิวากิที่ 2-0 ชนะคอนซาโดซัปโปโรไปอีก 3-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านนะครับก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของเวนโฟเรนโกฟุนะฮะที่ 2-1 ส่วนทางด้านความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ยังไม่มีนะฮะยังไงเราติดตามอีกทีนึงนะครับแล้วก็ทางด้านภาพรวมของคู่นี้นะฮะเดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านคาร์เตเลอร์โตยาม่านะครับสองนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแต่ว่าเรามาดูผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะโดย10นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับส่วนทางฝั่งทีม JEF นะครับ6นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็สามารถชนะไป6นัดรวดเลยนะครับแล้วก็ผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะ3นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปหน้าของ JEF นะครับที่ปปาตะคมนะครับ ต่อมาในคู่ที่3นะครับก็จะเป็นหน้าโอมิยะอาริยาเปิดบ้านเจอกับทางหน้าของอิวากินะครับในเวลา5โมงเย็นแฮนดิแคปได้นะครับก็จะเปิดให้หน้าของโอมิยะนะฮะตอนที่จุด75แล้วก็ราคา2นะครับไหลลงไปอีก1กินนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกส่วนทางหน้าของกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ก็มาจากดิวิชั่น2กันทั้งคู่เลยนะฮะแล้วฝั่งของเจ้าบ้านโอมิยะนะครับผมตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการที่แข่งไป6ครั้งชนะ5แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้11เสียไป3เก็บมาได้อีก15แต้มส่วนทางฝั่งทีมอย่างอิวากินะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่19เลยนะครับโดยการที่แข่งไป6ครั้งไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะเสมอไปอีก3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งยิงได้2เสียไป7เก็บมาได้อีกเพียงแค่3แต้มนะครับ Head to Head ของคู่นี้จะมีเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของอิวากิที่สามารถเหมาชนะไป 2 นัดรวด โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของอิวากิที่บุกมาถล่มได้ถึง 5-1 เลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นเมื่อปี 2023 เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโอมิยะนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 โดยเฉลี่ยยิงที่ 2 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตู 1.2 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านชนะทางด้านของมิโตะฮอลิฮอตไปได้ที่ 2-0 ส่วนทางด้านทีมอย่างอิวากินะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูขี้เหร่ไปมากเลยนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเสมอ3แล้วก็แพ้ไปอีก6ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.8 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีก2ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านนะครับแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของมาบาริไปที่ 1-0 ครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านโอมิยะนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง4ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีแพ้โตยาม่านะครับที่ 2-1 นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของยามากาตะที่ 2-1 แล้วก็ชนะเวนฟอเรนโกฟูที่ 1-0 ชนะลีโนฟายามากุชิที่ 2-1 และนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านนะครับก็สามารถชนะทางด้านของมิโตะฮอริฮอที่ 2-0 นะครับส่วนทางด้านทีมอิวากินะฮะผลงาน5นัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านนะครับเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะเสมอไปเพียงแค่2ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยจะมีเสมอฟูจิเอดะ MY ที่ 1-1 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของโอคายาม่าที่ 2-1 นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของชิมิสุอีก 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของโอเอตะไปอีก 0-0 นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของฟูจิเอดะ MY ที่ 2-0 ส่วนทางด้านความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ยังไม่มีนะฮะยังไงเราติดตามอีกทีนึงนะครับสำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านโอมิยะนะครับผลงานของพวกเขาถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะโดย6นัดล่าสุดจากฤดูกาลมานี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับส่วนทางด้านของอิวากินะครับ7นัดล่าสุดจากฤดูกาลมานี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับ5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมตอบในหน้าของโอมิยะนะครับที่ครึ่งลูกนะครับ ต่อมาในคู่ที่4นะฮะก็จะเป็นหน้าของโอซาก้า FC นะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของจูบิโรอิวาตะนะครับในเวลา5โมงเย็นแฮนดิแคปได้นะครับก็จะเปิดให้หน้าของจูบิโรอิวาตะนะฮะต่อที่แล้วก็ราคา2นะครับไหลเข้าไป1กิกนะครับอยู่ที่1ลูกส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรครึ่งถึง 2.75 เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะทางฝั่งของเจ้าบ้านโอซาก้านะครับผมก็เป็นทีมจากดิวิชั่น3นะครับและแถมตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงอีกด้วยนะฮะโดยการที่แข่งไป6ครั้งชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้6เสียไป3เก็บมาได้อีก13แต้มส่วนทางด้านทีมอย่างจูบิโรอิวาตะนะฮะก็เป็นทีมจากดิวิชั่น2นะครับและแถมตอนนี้พวกเขาอยู่ลำดับที่4ด้วยนะครับโดยการที่แข่งไป6ครั้งชนะ4แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งยิงได้10เสียไป9เก็บมาได้อีก12แต้ม ส่วนทางด้านของ Head to Head ของคู่นี้ยังไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกันอีกด้วยนะฮะแล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโอซาก้านะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง6ครั้งเสมอ3แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตูที่ 0.5 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้ก็เข้าวินไปได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงไปอีก2ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านชนะทางด้านของสวายเกนคานาซาวะนะครับที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งทีมงานจูบิโรอิวาตะนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง6ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตู 1.7 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง5ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก7ครั้งเลยนะครับส่วนนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็บุกไปชนะทางด้านของเวโกต้าเซนไดนะครับที่ 3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านโอซาก้านะครับ โดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของโยโกฮาม่า SCC นะครับที่ 5-0 แล้วก็ชนะทางด้านของซังงามิฮาระนะครับอีก 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของ SC กิฟูไปอีก 1-1 แล้วก็ชนะทางด้านของไกอาเลโตโตริอีก 1-0 แล้วก็ชนะชวายเก้นคาราซาวะอีก 1-0 นะครับ ส่วนทางด้านทีมอย่างจูบิโลอิวาตะนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่ได้นอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยจะมีแพ้วิเซลโกเบที่ 2-0 แล้วก็แพ้ซากันโตซูไปอีก 3-0 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของวาเลนนากาซากิไปอีก 1-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านของโตยาม่าไปอีก 3-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านนะครับก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของเวกาด้าเซนไดนะครับที่ 3-2 และนี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่ความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นยังไม่มีนะครับยังไงเราติดตามอีกทีนึงนะฮะสำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าว่าโอซาก้านะฮะอาจจะดูเป็นรองกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าผลงานของพวกเขาถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะ10 นัดล่าสุดจากธุรการวันนี้พวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเองนะครับแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะ10 นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่1เกมเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านทีมของจูบิโลอิวาตะนะครับชื่อชั้นของพวกเขาอาจจะดูเป็นต่อกว่าก็จริงนะฮะแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผม10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่3 ครั้งเองนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของโอซาก้านะฮะที่1ลูกนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 5 นะครับผมจะไปในศึกของโอรุกวัยดิวิชั่น1นะครับโดยจะเป็นหน้าของ Sporting Club Montevideo นะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของ River Plate ในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของ Sporting Club Montevideo นะครับตอนที่ครึ่งลูกแล้วก็ราคา2นะฮะไหลเข้าไปอีก1กิ๊กนะครับอยู่ที่ 0.75 ส่วนทางด้านของกระแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งเลยนะครับ โดยปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้าน Sporting Club Montevideo นะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 6 นะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป 7 ครั้งชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง ยิงเนี่ย8เสียไป 6 เก็บมาได้อีก 10 แต้มนะครับส่วนทางด้านของ River Plate นะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 16 เลยนะครับโดยการแข่งไป 7 ครั้งไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปอีก 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง ยิงได้ 7 เสียไปอีก 12 เก็บมาได้อีกเพียงแค่ 3 แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 9 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าของ Sporting Club Montevideo นะฮะที่สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 6 แล้วก็ชนะของ River Plate ชนะไปได้อีก 1 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าของ Sporting Club Montevideo นะฮะที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่ 2-0 แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ 1 เดือนที่ 12 ปี 2024 นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน Sporting Club Montevideo พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตูที่ 0.8 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 4 ครั้งวดวาไปอีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง โดยนัดล่าสุดนะครับ พวกเขาก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของบอสตันริเวอร์มานะฮะที่ 3-1 ส่วนทางฝั่งริเวอร์เพลทนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 4 ครั้งงดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง นัดล่าสุดนะครับผมพวกเขาก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของคลับแอตเลติโกโปรเกรโซนะครับที่ 2-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้าน Sporting Club Montevideo นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 โดยจะมีเสมอให้กับทางด้านของโคลนเดอร์ซานตาเฟ่นะครับที่ 0-0 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของเชอโรมอนเตดิโอไปอีก 1-0 แล้วก็ชนะทอสไปได้อีก 3-1 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของมอนเตดิโอวันเดอร์เลอร์ไปอีก 0-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้เนซิอองเนลมอนเตดิโอไปอีก 1-0 ส่วนทางฝั่งที่แม่ลิเวอร์เพลนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปได้เพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีแพ้ Sporting Club Montevideo ที่ 2-0 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของเซโรมอนเตดิโอไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้ทอสไปอีก 2-1 นะครับ นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของเนซิอองเนลมอนเตดิโอไปอีก 3-3 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับก็บุกไปแพ้กับทางด้านของคลับแอตเลติโกโปเซปโซไปที่ 2-1 ส่วนหน้าความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ยังไม่มีนะฮะ ยังไงเราติดตามอีกทีนึงนะครับสำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้าน Sporting Club Montevideo นะครับ5นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างลิเวอร์พูลนะถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยนะครับโดย8นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถยันเสมอไปเพียงแค่3ครั้งยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อในหน้าของ Sporting Club Montevideo นะครับที่ครึ่งลูกนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 6 นะฮะ ก็จะเป็นหน้าของลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะครับ เปิดบ้านเจอกับทางด้านของเนซิอองเนลมอนเตดิโอในเวลาตี 2:30นะครับ โดยทางด้านของแฮนดิแคปได้นะครับผมก็จะเปิดให้ทางด้านของเนซิอองเนลมอนเตดิโอนะครับต่อที่ครึ่งลูก แล้วก็ราคา 2 นะครับแบ่งให้ไป 1 กิ๊กอยู่ที่ 0.75 ส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรครึ่งถึง 2.75 เลยนะครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะครับผมตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับโดยการได้แข่งไป 7 ครั้งชนะ 5 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ 14 เสียไป 5 เก็บมาได้อีก 17 แต้ม ส่วนทางด้านทีมอย่างเนซิอองเนลมอนเตดิโอนะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 5 โดยการได้แข่งไป 7 ครั้งชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ยิงได้ 14 เสียไป 9 เก็บมาได้อีก 12 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 21 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเนซิอองเนลมอนเตดิโอที่สามารถชนะไปได้ถึง 10 ครั้งเสมอ 7 แล้วก็ลิเวอร์พูลมอนเตดิโอชนะไปอีก 4 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะ ก็จะเป็นทางฝั่งของเนซิอองเนลมอนเตดิโอนะครับที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่ 1-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 9 เดือนที่ 9 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะครับ 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอไปอีก 3 ครั้ง และโดยเฉลี่ยยิงแค่2ลูกต่อเกม เสียประตู 0.8 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ 10 เกมนี้นะครับพวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง 7 ครั้งวัดวาไปอีก 3 ครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของ CA เพโดโรนะครับที่ 3-0 ส่วนทางฝั่งทีมงานเนซิอองเนลมอนเตดิโอนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 2 โดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้เพียงแค่ 3 ครั้ง วัดวาไปอีก 2 ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง ส่วนนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เปิดบ้านเสมอให้ทางด้านของพาซาโคโรเนียไปนะครับที่ 1-1 เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมอนเตดิเวโอนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับทางด้านของมอนเตดิเวโอวันเดอร์เลอร์ที่ 1-1 นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของคลับแอตเลติโกโปเซปโซไปอีก 2-1 ชนะมิลามาเควสไปอีก 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของเซโรมอนเตดิเวโอไปอีก 2-1 นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะก็สามารถเปิดบ้านถล่มทางด้านของทอสไปได้ที่ 4-1 เลยนะครับส่วนทางฝั่งที่มีเนซิอองเนลมอนเตดิเวโอนะครับผมผลงาน5นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งโดยจะมีเสมอกับทางด้านของดานูบิโอนะครับที่ 0-0 แล้วก็แพ้ทอสไปอีก 1-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของคลับแอตเลติโกโปเซปโซไปอีก 5-1 ชนะบอสตันริเวอร์ไปได้อีก 3-2 และนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของสปอร์ติ้งคลับมอนเตดิเวโอนะครับที่ 1-0 แต่นี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะที่สภาพความพร้อมแล้วก็แผนการเล่นยังไม่มีนะครับยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะฮะส่วนภาพรวมของคู่นี้นะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะครับผม4นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไป4นัดรวดเลยนะครับและแถมผลงาน10นัดล่าสุดของพวกเขาถือว่าสุดปังเลยนะฮะส่วนทางฝั่งที่มันเนซิอองเนลมอนเตดิโอนะครับ3นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็เสมอไปอีก2ครั้งส่วนตัวผมมองนะฮะแล้วก็พิจารณาจากภาพรวมแล้วนะครับทางด้านของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะฮะถือว่าดูดีกว่าเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาด้านของลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะครับที่ 0.75 นะครับ ต่อมาในคู่ที่7นะครับก็จะเป็นหน้าของพลาซ่าโคโลเนียนะฮะเปิดบ้านเจอกับบอสตันริเวอร์นะครับในเวลาตี 5ตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของพลาซ่าโคโลเนียนะฮะต่อที่ปอวัตกรมแล้วก็ราคา2นะครับไหลขึ้นไปอีก1คลิกที่ครึ่งลูกส่วนทางด้านของกระแพงสูงต่ำนะครับที่ 1.75 ถึง 2 ลูกเลยนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านพลาซ่าโคโลเนียนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่3เลยนะฮะโดยการที่แข่งไป7ครั้งชนะ4เสมอ2แพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้8เสียไป4เก็บไปได้อีก14แต้มส่วนทางด้านของบอสตันริเวอร์นะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่13เลยนะครับโดยการที่แข่งไป7ครั้งชนะ1เสมอ3แพ้ไปอีก3ยิงได้8เสียไป11เก็บมาได้อีกเพียงแค่6แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 11 ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของพลาซ่าโคโลเนียนะครับที่สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 7 แล้วก็ทางด้านของบอสตันริเวอร์ชนะไปอีก 1 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งพลาซ่าโคโลเนียนะครับที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ 3-2 โดยจะเป็นเมื่อปี 2023 เลยนะครับ เราจะลองมาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านพลาซ่าโคโลเนียนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 7 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 1.2 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตูที่ 0.5 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 9 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปยันเสมอกับทางด้านของเนซิอองเนลมอนเตดิเวโอนะฮะที่ 1-1 ส่วนทางฝั่งที่แมนบอสตันริเวอร์นะครับผมผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้ง เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่1ลูกต่อเกม แล้วก็เสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีก 3 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่3ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านนะครับ แล้วก็แพ้กับทางด้านของ Sporting Club Montevideo ไปที่ 3-1 แล้วจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านพาซาโคโลเนียนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะทอสนะครับที่ 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของเซเลโตไปอีก 1-0 แล้วก็ชนะทางด้านของมอนเตริโอวันเดอร์เลอร์ไปอีก 2-0 นัดต่อมาพวกเขาก็แพ้กับทางด้านของเดเวนซอร์สปอร์ติ้งมอนเตริโอไปอีก 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านนะฮะพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของเพนาโลไปได้ที่ 1-0 นะครับ ทางฝั่งทีมงานบอสตันนะครับผมผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ เสมอไปอีก 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับทางด้านของเพนาโลที่ 1-1 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของนูเบลเซ่ไปอีก 1-1 แล้วก็เสมอขับแอตเลติโกโปเซปโซไปอีก 2-2 นัดต่อมาพวกเขาก็แพ้กับทางด้านของไบเฮียบีเอไปอีก 1-0 แล้วก็สามารถชนะทางด้านของริเวอร์เพลทไปได้อีก 2-0 นะครับ ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ก็ยังไม่มีนะฮะยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะครับ เราจะลองมาดูภาพรวมของคู่นี้นะฮะเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านพลาซ่าโคโลนีนะครับถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะ3นัดล่าสุดจากฤดูกาลมานี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับและบวกกับผลงานในบ้าน9นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่2ครั้งแล้วก็สามารถชนะไปได้ถึง7ครั้งเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมงานอย่างบอสตันริเวอร์นะครับผม3นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วถ้าเรามาดูผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผมก่อนนัดล่าสุดพวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครมาได้ถึง9นัดติดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อเป็นหน้าของพลาซ่าโคโลนีนะครับที่ปปาตะกมนะครับ แล้วเราก็เดินทางกันมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วก็จะอยู่ในศึกของเยอรมันรีจินอลลีกเนี่ยนะครับ โดยจะเป็นหน้าของซังพาวลี2นะครับ เปิดบ้านกับฮาเวลเซ่ในเวลาตี 1ตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของฮาเวลเซ่นะฮะต่อที่ 0.75 นะครับ ส่วนด้านล่างของกำแพงสูงต่ำจะอยู่ที่ 3 เมตรเลยนะครับ โดยปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านซังพาวลี2นะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 11เลยนะฮะ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 24 ครั้ง ชนะ 9 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้ง ยิงได้ 37 เสียไป 41 เก็บไปได้อีก 33 แต้ม ส่วนทางฝั่งทีมอย่างฮาเวลเซ่นะฮะ ตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับ โดยการได้แข่งไป 26 ครั้ง ชนะ 19 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง ยิงได้ 55 เสียไป 26 เก็บไปได้อีก 61 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอไปเพียงแค่ 9 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งฮาเวลเซ่ที่สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 ซังพาวลี 2 ชนะไปอีก 1 ครั้ง ส่วนนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งฮาเวลเซ่ที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่ 3-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 11 เดือนที่8ของปี 2024 เลยนะฮะ เราจะลองมาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านซังพาวลี2นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ 5 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยที่ 1.3 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.6 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมเคยการที่เปิดบ้านชนะทางด้านของเทโทเนียไปได้ที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งฮาเวลเซ่นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 เฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตูที่ 1.3 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้พวกเขาก็เข้าวินมาได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่พวกเขาเปิดบ้านแล้วก็เสมอให้ทางด้านของลูเบกไปนะครับที่ 1-1 ส่วนผลงานในบ้านของเจ้าบ้านซังพอลี2นะครับผมโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับทางด้านของไฮเดอร์ SV นะครับไปที่ 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของไฮทัชบาชไว้2ไปได้อีก 1-0 แล้วก็ชนะคิกเกอร์เอ็มเดนไปได้ 1-0 แล้วก็เสมอกับทางด้านของมาเฟโอเดนบูไปอีก 2-2 ส่วนทางด้านทีมฮาเวลเซ่นะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่ได้ลงบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้อาร์เมเนียบิเลฟิลนะครับที่ 5-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของชาวเก้04รุ่นเยาวชนนะครับไปอีก 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของชานิเซอร์ไปได้อีก 2-1 ครับนัดต่อมาก็เสมอให้ทางด้านของดรเซนเอสเซลไปอีก 0-0 แล้วก็ชนะจัสเดลไปได้อีก 3-1 ส่วนข้อมูลทางด้านของความพร้อมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ก็ยังไม่มีนะครับเราจะลองมาดูภาพรวมของคู่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านซังเปาลี2นะครับ7นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะและแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผม9นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมฮาเวลเซ่นะครับชื่อชั้นของพวกเขาอาจจะดูเป็นต่อกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะ5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านซังเปาลี2นะครับน่าจะไม่แพ้ง่ายนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปหน้าของซังเปาลี2นะครับที่ .75 นะครับ เป็นยังไงบ้างผมแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะและถ้าหากคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดกันใดผมขอกราบเอาไว้อีกทีนะครับผมส่วนแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับสำหรับคู่แรกผมต่อมาหน้าของบุรีรัมย์นะฮะที่ 1.25 นะครับและคู่ที่2ต่อ JEF ไปที่ปอปาก็ทางหน้าของคู่ที่3ผมต่อมาหน้าของโอมิยาไปที่ครึ่งลูกนะครับส่วนคู่ที่4ผมรองโอซาก้าไปที่1ลูกแล้วก็ทางหน้าของคู่ที่5ผมต่อมาหน้าของสปอร์ติ้งคลับมอนเตดิโอไปที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ทางหน้าของคู่ที่6นะฮะผมรองไปหน้าของลิเวอร์พูลมอนเตดิโอนะครับไปที่ .75 ส่วนคู่ที่7นะครับผมต่อมาหน้าของพาซาโคโลเนียไปที่ปอปาและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับผมรองมาหน้าของซังเปาลี2นะครับที่ .75 นะครับ ก่อนจะไปทิ้งกันไปนะครับผมฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากห้องอาหารของผมด้วยนะฮะที่ห้องอาหารของเรามีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับผมในแอปตัว L สีเขียว CK 55 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอเลยนะครับผมแล้วผมก็ขอฝากอีกอย่างนึงนะครับฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ